เรื่องราวของแซมสันตอนที่สอง ผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบ พระเจ้าประทานแซมสันให้กับครอบครัวของมาโนอาเพื่อช่วยอิสราเอลจากดินแดนที่แข็งแกร่ง เรียกว่าฟิลิสเตีย พระเจ้าทรงอวยพรแซมสัน และแซมสันเติบโตขึ้นด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า แซมสันไม่ได้ทำสงครามเพื่อช่วยอิสราเอล แซมสันใช้วิธีที่ต่างจากคนอื่นนิดหน่อย เขาตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองทิมนาในฟิลิสเตีย เพื่อต่อสู้กับชาวฟิลิสเตีย เพียงลำพัง แม้แต่พ่อแม่ของแซมสันก็ไม่เข้าใจสิ่งที่แซมสันคิด และถามเขาว่าทำไมไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่คนอิสราเอลของเรา และคนฟิลิสเตียก็ไม่สงสัยแซมสันด้วย คิดว่าแซมสันต้องการเป็นคนหนึ่งในพวกเราแน่ๆ เพราะเห็นว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงของเรา ระหว่างทางไปทิมนาเพื่อพบกับภรรยาในอนาคต เขาเจอสิงห์หนุ่มตัวหนึ่ง สิงห์นั้นคำรามเข้าใส่แซมสัน จากนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงสถิตกับแซมสัน เขาต่อสู้กับสิงห์ด้วยมือเปล่า ตามพระคัมภีร์ แซมสันฉีกสิงห์หนุ่มออกจากกันเหมือนลูกแพะ ที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือ แซมสันแวะดูซากสิงห์ เขาเห็นฝูงผึ้งและน้ำผึ้ง แซมสันชิมน้ำผึ้งนั้นและนำไปให้พ่อแม่ของเขา ในวันแต่งงานของแซมสัน ชาวฟิลิสเตียสามสิบคนได้รับเชิญไปงานเลี้ยง แซมสันมีเสื้อผ้าสามสิบตัว และให้ปริศนาแก่พวกเขา แซมสันพูดกับพวกเขาว่า มีของกินได้ออกมาจากตัวผู้กินเขา มีของหวานออกมาจากตัวที่แข็งแรง ปริศนานี้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสิงห์ที่ตายแล้ว ซึ่งแซมสันฆ่าและน้ำผึ้งที่ออกมาจากมัน เมื่อใกล้ถึงวันสุดท้ายของงานเลี้ยง ชาวฟิลิสเตียที่ไม่สามารถตอบคำถามได้ เริ่มข่มขู่แซมสันและภรรยาของเขา โดยบอกว่าพวกเขาจะจุดไฟเผาบ้าน หากพวกเขาไม่บอกคำตอบ แซมสันรู้ว่าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น แต่เพื่อเห็นแก่ภรรยาของเขา แซมสันบอกพวกเขาว่าปริศนานี้เกี่ยวกับสิงห์และน้ำผึ้ง แซมสันไปที่เมืองอื่นในฟิลิสเตีย ปล้นเสื้อผ้าสามสิบชุด แล้วมอบให้แก่ประชาชน แล้วเขาก็กลับไปหาภรรยา คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เธอได้แต่งงานกับชายคนอื่นไปแล้วในระหว่างนี้ แซมสันโกรธ แซมสันจับสุนัขจิ้งจอกสามร้อยตัว ซึ่งเท่ากับสิบคูณด้วยสามสิบคนที่ทำสิ่งนี้ แซมสันจึงออกไปจับสุนัขจิ้งจอกสามร้อยตัว ผูกหางติดกันเป็นคู่คู่ แล้วเอาคบเพลิงผูกติดไว้ระหว่างหางทุกๆคู่ พอจุดคบเพลิงแล้วก็ปล่อยเข้าไปในนาของคนฟิลิสเตีย ที่ข้าวยังตั้งรวงอยู่ ไฟก็ไหม้ฟางข้าวของชาวฟิลิสเตียด้วย ชาวฟิลิสเตียได้รับความเสียหายมากกว่าสงครามอื่นๆ ไม่เพียงแต่เมล็ดพืชยืนต้นเท่านั้น แต่ยังเผาสวนองุ่นและสวนมะกอกด้วย คุณคิดอย่างไร การต่อสู้ของแซมสันนั้นแตกต่างจากการต่อสู้อื่นๆ ที่เราเคยเห็นในผู้วินิจฉัยใช่ไหม แซมสันไม่ได้ต่อสู้กับผู้คนนับพันเหมือนที่กิเดโอนทำ แต่เต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า และด้วยกำลังและสติปัญญาของเขาเอง แซมสันกำลังเดินทางไปต่อสู้กับชาวเมืองต่างๆของชาวฟิลิสเตีย